อ๋อ วัดก็ให้ไว้มากแล้ว ขออนุโมทนาทุกๆคนตั้งอกตั้งใจเสียสละภาคเพียรพยายาม ละบาปบำเพ็ญกุศลชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาด ต่อจากนี้ไป ขออย่าขี้เกียจขี้คร้าน ทำต่อ เพราะว่าการ เรียนธรรมะการศึกษาธรรมะเหมือน ศึกษา ภาษาต่างประเทศในเมื่อเราไม่อยู่ในประเทศนั้น ก็จะได้โดยยากและก็ลืมด้วยง่าย ฉะนั้นจะต้องพูดต้องคุยทุกวันทุกวันมันจึงจะ ไม่ลืมการปฏิบัติต้องทุกวันทุกวันมันจึงจะ ได้เป็นที่พึ่งภายใน ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญในสิ่งดีงาม ขอให้สิ่งเศร้าหมองในจิตใจลดน้อยลงทุกวันขอให้สิ่งดีงามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน จนถึงแก่นสารสาระหัวใจของพระพุทธศาสนาในที่สุด ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ในทางโลกทางธรรม และขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพ